สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฉดนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวต้มคลองหลอดนะครับ เป็นข้าวต้ม สาม บาท เป็นข้าวต้มที่น้องเบลเนี่ยครับชอบกินมาก <laughs> ก็นี่เป็นหนึ่งร้านที่น้องเบลบอกว่าเคยกินตั้งแต่สมัยก่อนเลย ร้านเนี้ยคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน่ากินแค่ไหนไป นี่คือบรรยากาศในร้านนะครับ เป็นร้านที่แบบง่ายๆเลย แล้วก็ข้าวเนี่ยสามบาท แล้วก็จะมีอาหารเนี่ยครับเขาจะยืนตักกันตรงนู้น แล้วเราเนี่ยก็สั่งของที่แบบเกือบจะทุกอย่างละที่เขาขายอยู่ในนี้ครับ แล้วบอกว่าที่เนี่ยน่ากินมาก แล้วรสชาติเนี่ยก็ได้มาก เคยมากินครั้งหนึ่งกินเยอะมากนะครับ ไอ้ตรงหอยลายอันเนี้ยหมดไม่ถึงพันเลย สดอะไรคะ น้ำหอยลาย โอ้ยหอยลายหมด เรียบเป็นหน้ากล่องครับโต อิ่มมากเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้บินเท่าไหร่นะ สี่ร้อยสิบแปด บาทกินกันเยอะมาก กินจนคนนับเงินอะนับไม่ไหวเลย ก็ร้านนี้นะครับปิดทุกวันจันทร์แล้วก็เปิดตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าทุ่มเที่ยงคืนเลย ถ้าวันไหนของหมดไวเนี่ยก็หมด อย่างเมื่อกี้ครับตอนที่เราสั่งหอยลาย ซึ่งหอยลายหมด แต่ว่าเขาก็จะเอามาเติมเรื่อยๆนะ ถ้าเขายังมีของนะครับ แนะนำว่าให้นั่งแท็กซี่ เพราะว่าตรงนี้ครับมันเป็นวันเวย์ก่อนถึงร้านเนี่ย แล้วก็ระหว่างตรงที่จอดรถข้างทางเนี่ยมันจะมีวัดซึ่งถนนอัษฎางค์จอดรถซ้ายมือนะครับ สิ้นสุดกำแพงรั้ววัดนะที่จะถึงร้าน เพราะบางคนเนี่ยขับรถมาเฮ้ยไปจอดข้างหน้าไหมมีจอดข้างหน้าไหมถ้าเลยเนี่ยไกลเลยนะ เอาไว้ครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะก็อย่าลืมติดตามในช่องฉดนนะครับไป